ไว้ อย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงของเศรษฐกิจ การดำเนินนโยบายการเงินและการคลังท้ายที่สุดแล้วจะต้องเป็นการดำเนินนโยบายที่สอดคล้องประสานกัน ดำเนินนโยบายการคลังขยายตัวการเงินก็ต้องผ่อนคลาย มีงบประมาณสมดุล ดอกเบี้ยก็ต้องเพิ่มสูง ไปในทิศทางเดียวกัน แต่การที่จะให้นโยบายการเงินและการคลังไปในทิศทางเดียวกันได้ ก็ต้องมีการประสาน มีการหารือ กันเป็นอย่างดี ที่ปฏิบัติกันมา กระทรวงการคลังแบงก์ชาติสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณ ก็ได้หารือ กันเป็นครั้งคราว ต่อเนื่อง ก็ทำให้นโยบายการเงินและการคลัง มีความสอดคล้องประสาน เหมาะสมกับสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจในแต่ละช่วง นโยบายการคลัง พยายามที่จะ มุ่งเน้นไปเรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ นโยบายทางด้านการเงินก็พยายามที่จะ รักษาเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์ที่ต่างกันนี้ก็อาจจะทำให้บางครั้ง ความเห็นก็ต่างกันไปบ้าง แต่ความเห็นที่ต่างกันไปนี้ถ้าได้มีการหารือกันด้วยเหตุด้วยผล ก็คงจะมีข้อสรุป ที่ยอมรับกันได้ และก็นำไปสู่การปฏิบัติในทิศทางที่ทำให้นโยบายการเงินและนโยบายการคลังนั้นสอดคล้องกัน แต่ระยะหลังเข้าใจว่า ไม่ค่อยได้คุยกัน อย่างเช่นวิวาทะในเรื่องดอกเบี้ย ที่ปรากฏ กันอยู่ในช่วงนี้ที่ผ่านมา ไม่ได้มีการคุยกัน เข้าใจว่าไม่ได้คุยกันทั้งต่อหน้าและทางโทรศัพท์ มีแต่ส่งจดหมายถึงกัน หรือไม่ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผ่านทางสื่อ ก็ทำให้ดูเสมือนหนึ่งว่า จะไม่ประสานสอดคล้องกัน ถ้าหากว่าได้ คุยกันหารือกันมากกว่านี้ก็อาจจะได้ ข้อยุติที่ยอมรับกันได้ ทั้งสองฝ่าย ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยที่วิวาทะกัน ในช่วงนี้ ก็คือฝ่ายหนึ่งอยากจะให้ลดดอกเบี้ย เพราะไม่เพียงแต่ ตอบสนองนโยบาย ขยายตัว กระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีนโยบายการคลังที่ขาดดุลอยู่แล้ว แต่ยัง ช่วย ชะลอการไหลเข้า ของเงินทุนต่างประเทศ ที่ไหลเข้ามาอย่างมากมายในปัจจุบัน เนื่องจากว่า ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่เข้ามาลงทุนและมีผลตอบแทนที่สูง เงินลงทุนในสหรัฐในยุโรปในญี่ปุ่น สิ้นหวัง ไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีในที่สุดก็ต้องมาลงทุนในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็หวังว่าการลดดอกเบี้ยนั้นอาจจะชะลอการไหลเข้าของเงินทุน อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่า ถ้าลดอัตราดอกเบี้ยลงมาแล้ว ก็อาจจะทำให้ เศรษฐกิจขยายตัวเกินเหตุ จนอาจจะก่อให้เกิดฟองสบู่ได้ และการลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเพียงเล็กน้อย ก็คงไม่ได้ช่วย ให้เกิดการชะลอตัวของการไหลเข้าของเงินทุน ซึ่งสองความเห็นนี้ความเห็นหนึ่งอาจจะถูกความเห็นหนึ่งอาจจะผิดหรือทั้งสองความเห็นอาจจะถูกหรือทั้งสองความเห็นอาจจะผิดก็ได้ เพราะว่าการดำเนินนโยบายที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนเช่นนี้ บางครั้งไม่รู้ จนกว่านโยบายนั้น จะได้นำไปปฏิบัติและปรากฏผลมาแล้ว ถึงรู้ว่า มันดีหรือไม่ดี เช่นตอน ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่านโยบายการคลังขณะนั้น ต้องเข้มงวดหดตัว ทำงบประมาณเกินดุลร้อยละหนึ่ง ผลก็ออกมาไม่ดีแย่กว่าเดิม รู้ก็ต่อเมื่อผลออกมาแล้ว เหมือนที่มีการยกตัวอย่างว่า เอาหนูเข้าไปใส่ในกรง ปิดทึบ แล้วก็เอาสารชนิดหนึ่งใส่เข้าไป ฝ่ายหนึ่งบอกว่า เมื่อครบเวลาสองชั่วโมงหนูตัวนี้ตายแน่ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า ไม่ตาย ไม่มีใครรู้ว่าหนูนี้ตายหรือไม่นะหรือหรือไม่ตายจนกว่าจะครบสองชั่วโมง เมื่อเปิดออกมาแล้ว ถึงจะรู้ว่าตายหรือไม่ตาย และก็ความจริงแล้ว ถึงแม้ว่าตาย ก็อาจจะไม่ได้ตายจาก สารนั้นก็ได้ หรือไม่ตาย ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสารนั้นก็ได้ เพราะบางที อาจจะหายใจไม่ออกและตายไป หรือบางทีหนูตัวนั้นอาจจะแข็งแรงมากกว่าหนูตัวอื่นก็เลยไม่ตาย เพราะจะรู้ผลก็ต่อเมื่อเปิด กรงทึบนั้นออกมาแล้วเหมือนนโยบาย ที่ละเอียดอ่อนจะรู้ผลก็ต่อเมื่อ ได้นำปฏิบัติและผลออกมาแล้ว และก็คำตอบอาจจะไม่ได้มีคำตอบเดียว เพราะการหารือกัน สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ข้อสรุป ที่ยอมรับซึ่งกันและกันได้ ระบบ เศรษฐกิจ นโยบายการคลังการเงิน มีความซับซ้อน มีความละเอียดอ่อน จำเป็นจะต้องหารือซึ่งกันและกัน และดำเนิน นโยบายไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน แม้ว่าฝ่ายหนึ่งจะเน้น ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ฝ่ายหนึ่งจะเน้นเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและมีอิสรภาพในการดำเนินนโยบาย แต่ทั้งสองฝ่ายก็มุ่งต้องมุ่งไปสู่ความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ทั้งสองฝ่ายต้องมุ่งไปสู่ เศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน และก็ประเด็นในเรื่องของความละเอียดซับซ้อนทางด้านเศรษฐกิจการเงินการคลังนี้ คำตอบไม่ได้มีคำตอบเดียว ก็ต้องช่วยกัน ตกลงกันว่าจะ เอาคำตอบไหน ประเด็นในเรื่องการไหลเข้าของเงินทุน ก็ไม่จำเป็นจะต้องแก้ ด้วยวิธีการทางดอกเบี้ย ก็อาจจะแก้ด้วยวิธีการ ให้เงินไหลออกเพราะถ้าเงินไหลเข้า ก็ปล่อยให้ไหลออก ค่าเงินก็ไม่ได้เปลี่ยนค่าอัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยน อาจจะใช้วิธีการแทรกแซงค่าเงิน เพื่อให้ค่าเงิน ไม่ผันผวนมีเสถียรภาพอยู่ระดับหนึ่ง อาจจะใช้วิธีการควบคุมการไหลเข้าของเงิน ซึ่งอาจจะควบคุมด้วยการบังคับว่าเมื่อนำมาเข้ามาแล้วต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งเป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะนำออกไป แต่ก็อาจจะมีผลกระทบในวงกว้างทางจิตวิทยา อาจจะควบคุมการไหลเข้า ด้วยการเก็บภาษี ซึ่งหลายคนก็บอกว่าประโยชน์น้อย และก็ไม่มีความแรงพอ ในการที่จะ ชะลอการไหลเข้าของเงินทุน บทสรุปก็คือคำตอบไม่ได้มีคำตอบเดียว บทสรุปก็คือว่า ต้องเดินไปด้วยกันเดินไปพร้อมๆกันเพื่อนโยบายการเงินและการคลังนั้นเป็นประโยชน์สูงสุดของประเทศ ผมขอแสดง มุทิตาจิตต่อศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์ประชุมชมชายขอบพระคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับ หัวข้อเมื่อสักครู่นี้เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศกำลังพัฒนา แถบเอเชียประสบปัญหาเหมือนกันคือว่าประสบปัญหาเรื่องของการไหลบ่า ไหลเข้าของเงินลงทุนจากทางฝั่งตะวันตกนะครับจนเป็นที่หวั่นเกรงกันว่า เงินที่เข้ามาจำนวนมากจะเข้ามายาวนานเพียงใด ถ้าเข้ามาระยะยาวก็ถือว่าดีไป ถ้าเข้ามาระยะสั้นหากพากันออกทีเดียวเสถียรภาพทางเศรษฐกิจจะอยู่ที่ใดนะครับครับต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่เวทีสัมมนาเรื่องนโยบายประชานิยมกับวินัยทางการเงินและการคลังนะครับ โดยมี อาจารย์ดรสุปริยาแก้วละเอียดนะครับ เป็นผู้ดำเนินการสัมมนานะครับ ท่านจบการศึกษานะครับนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรติอันดับหนึ่งนะครับ จาก TUThammasat ปริญญาโทด้านกฎหมายมหาชนนะครับ เกียรตินิยมดีจากมหาวิทยาลัยตูลูสประเทศฝรั่งเศสนะครับ และปริญญาเอกครับด้านกฎหมายการคลังเกียรติอันดับหนึ่งครับจากมหาวิทยาลัยตูลูสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็น รองคณบดีนะครับ ฝ่ายบริการและสัมมนานะครับ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย TUThammasat นะครับครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสวัสดีท่านคณาจารย์นะคะแล้วก็วิทยากรรวมทั้ง ผู้เข้า รับฟังนะคะในการเสวนาในครั้งนี้นะคะดิฉันขอ อนุญาตนะคะ เรียนเชิญนะคะท่านวิทยากรที่จะมาร่วมในการเสวนาในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะท่านศาสตราจารย์ดรเมธีคองแก้วนะคะท่าน จบ ทางคณะเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็ปริญญาโททางเศรษฐศาสตร์นะคะรวมถึงปริญญาเอกทางเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรัฐมิชิแกนนะคะของประเทศสหรัฐอเมริกาท่านเป็นคณบดีของคณะเศรษฐศาสตร์ TUThammasat ด้วยนะคะอดีตเป็นคณบดีของของคณะเศรษฐศาสตร์ TUThammasat รวมถึงท่านเป็น นายกสมาคมเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยนะคะและในท่านยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิใน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชด้วยนะคะขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรเมธีคองแก้วค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ลำดับที่สองนะคะอันนี้เป็น ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ เป็นนักกฎหมายนะคะคราวนี้เป็นท่านนี้เป็นนักกฎหมายเป็นนักกฎหมายการคลังนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาสุวรรณทัศน์นะคะท่านจบนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัย TUThammasat นะคะที่คณะนิติศาสตร์ของของของเราเองนะคะเนติบัณฑิตไทยนะคะกฎหมายเกี่ยวกับสันติภาพและพัฒนาที่ประเทศฝรั่งเศสณเมืองนีสนะคะแล้วก็จบปริญญาเอกนะคะทางด้านกฎหมายมหาชนนะคะโดยทางด้านกฎหมายการคลังเป็นหลักนะคะที่มหาวิทยาลัยปารีสสองประเทศฝรั่งเศสนะคะปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์พิเศษยังสอนในวิชากฎหมายการคลังอยู่นะคะแล้วก็ท่านก็เคยเป็น อดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะที่คร่ำหวอดเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายการคลังนะคะเรารู้จักท่านเป็นอย่างดีนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาสุวรรณทัศน์ค่ะ ค่ะ อ๋อนิสเดี๋ยวนะคะอ๋อท่านบอกว่าท่านจบท่านจบนิสนะคะขอแก้ไข ข้อมูลนิดหน่อยนะคะ ส่วนท่านสุดท้ายคราวนี้มาเป็นทางเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยแล้วก็เป็นนักกฎหมายด้วยนะคะท่าน เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินนะคะท่านดรทรงธรรมปิ่นโตนะคะตำแหน่งปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายการเงินสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะท่านจบ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะจบคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย คณะนิติศาสตร์ จบนิติศาสตร์บัณฑิตจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะท่านจบปริญญาโทนะคะ จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัย TUThammasat เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จบปริญญาเอกนะคะทางด้านเศรษฐศาสตร์เช่นเดียวกันที่มหาวิทยาลัยนิด้านะคะ ท่านผ่านการฝึกอบรมนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายการเงินนะคะมีการผ่านการฝึกอบรมจาก องค์การระหว่างประเทศนะคะที่เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะอย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ นะคะหรือ การบริหารหนี้สาธารณะของกรุงดับลินนะคะประเทศไอร์แลนด์นะคะท่านมีผลงานทางวิชาการนะคะที่เกี่ยวกับด้านการเงินมากมายนะคะในวันนี้ท่านจะมาให้ข้อคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับในด้านของการเงินนะคะเรียนเชิญท่านดรทรงธรรมปิ่นโตค่ะ ค่ะจากที่ท่านอาจารย์ดรสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ท่านได้กรุณานะคะแสดงปาฐกถาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของมาตรการทางการเงินแล้วก็มาตรการทางการคลังเนี่ยเราจะเห็นว่า นโยบายนะคะทางการเงินก็ดีนโยบายทางการคลังก็ดีเนี่ยนะคะเป็นไปตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแน่นอนค่ะ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนเราไม่สามารถที่จะใช้นโยบายใดนโยบายหนึ่งในช่วง ระยะเวลาจนถึง ระยะเวลาถัดไปได้นะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจคราวนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหนึ่งในเรื่องที่อยู่ในความสนใจของนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ก็ดีนักกฎหมายก็ดีเนี่ยนะคะหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปก็คือในเรื่องของนโยบายประชานิยม นะคะกับผลกระทบทางด้านต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยหากเราค้นคว้านะคะว่านโยบายประชานิยมเนี่ยคืออะไรนะคะจริงๆแล้วนโยบายประชานิยมก็เป็นนโยบายทางการเมืองอย่างหนึ่งนะคะดั้งเดิมความหมายของประชานิยมเนี่ยเป็นการอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมโดยโดยประชาชนเป็นหลักนะคะพูดง่ายก็คือเป็นการเข้าไปมีบทบาทของประชาชนในการบริหารประเทศ แต่นิยาม ในแง่ของตัวประชานิยมนะคะได้เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะคะในปัจจุบันพอเราพูดถึงนโยบายประชานิยมมันกลายเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่จะให้ความสำคัญกับประชาชน นะคะโดยการเสนอนโยบายที่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชน นะคะแต่เพื่อผลในแง่ของคะแนนนิยมนะคะนโยบายประชานิยมจึงกลายเป็นเครื่องมือที่นักการเมืองใช้หาเสียงกันอยู่ทุกวันนี้ในหลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศละตินอเมริกานะคะประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราก็มีการพูดถึงนโยบายประชานิยมกันค่อนข้างมากนะคะ นโยบายประชานิยมมีทั้งผลกระทบทั้งแง่ดีนะคะแล้วก็แง่เสียนะคะเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมการเมืองและกฎหมายนะคะในวันนี้เราจะได้รับฟังนะคะการเสวนาเพื่อที่เป็นการตอบโจทย์ว่านโยบายประชานิยมมันมีผลกระทบในแง่บวกแง่ลบต่อวินัยทางการเงินการคลังอย่างไรบ้างนะคะและนโยบายประชานิยมที่สะท้อนถึงการขาดวินัยทางการเงินการคลังของรัฐบาลเนี่ย นะคะ มันเป็น นโยบายที่มันสะท้อนถึงความไม่รับผิดชอบของรัฐบาลด้วยหรือเปล่าแล้วเราจะมีมาตรการในการป้องกันหรือแก้ไขยังไงนะคะซึ่งเราจะได้ ดูมุมมองของทั้งนักเศรษฐศาสตร์และก็ของทั้งนักกฎหมายนะคะท่านแรกที่จะเป็นผู้ร่วมเสวนาวันนี้ก็คือท่านศาสตราจารย์ดรเมธีคองแก้วนะคะจะขอเรียน ให้อาจารย์ช่วย อธิบายนิดหนึ่งค่ะว่านโยบายประชานิยมเนี่ยนะคะในแง่มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ การดำเนินนโยบายลักษณะนี้เนี่ยมีผลกระทบต่อฐานะทางการคลังของประเทศมากมากน้อยเพียงใดนะคะในรอบแรกเราจะเป็นการ ตอบคำถามในโจทย์นี้นะคะส่วนที่สองเราจะมาพูดในเรื่องของแนวทางการการแก้ไขปัญหาขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ แล้วก่อนอื่นพวกผมต้องขออนุญาตที่จะแสดงความชื่นชมกับท่าน บุคคลซึ่งเป็น honor guest ของเราวันนี้ก็คือท่านอาจารย์ประชุมนะครับ ในฐานะที่ผมก็เคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาสมัยที่อยู่รัฐศาสตร์จุฬานะครับ ก็อาจจะไม่เรียนอาจารย์โดยตรงแต่ก็อยู่ในช่วงที่อาจารย์ทำงานที่นั่นแล้วก็อาจารย์ก็มีคุณูปการกับ ทางวงการทางเศรษฐศาสตร์ซึ่งเป็นวงการที่ผมทำอยู่ขณะนี้ก็คือท่านเป็นผู้ซึ่งก่อตั้งคณะเศรษฐศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ และบุคคลอีกท่านหนึ่งที่จริงแล้วก็เป็นคนซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกันในลักษณะของการฝึกฝนมาก็คืออาจารย์สถิตเองเนี่ยก็เป็นนักนิติศาสตร์ซึ่งได้มายุ่งกับยุ่งเกี่ยวกับทางแวดวงทางเศรษฐศาสตร์อย่างอย่างมีนัยสำคัญมาตลอดนะครับ ทั้งสองท่านนี้ผมถือว่าเป็นบุคคลซึ่งผมหา คนที่หายากมากครับเพราะว่าขณะนี้ผมเองก็นักเศรษฐศาสตร์ซึ่งมีโอกาสได้ไปทำงานในด้านกฎหมายอยู่ระยะหนึ่งที่ปปชเนี่ยนะ ผมเห็นความสำคัญของการที่ผสมผสานระหว่างสองวิชาเนี่ยครับ คือเศรษฐศาสตร์กับกฎหมายเนี่ย นะฮะไอ้ความที่ผมไม่ได้เทรนมาทางกฎหมายทำให้รู้สึกผมนี่ขาดด้อยสิ่งที่ทั้งสองมีเป็นอย่างยิ่งผมอยากจะไขว่คว้าเหมือนท่านเนี่ยนะครับแต่ไม่รู้จะทำทำยังไงก็วิธีการหนึ่งคือว่าอาจจะต้องใช้โอกาสที่จะ ที่จะทำงานอันนี้นะฮะโดยการตั้งศูนย์ ที่ที่ปปชผมก็มีโอกาสได้ตั้งศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์ ศึกษากฎหมายเศรษฐศาสตร์ไว้นะฮะแล้วก็ที่นิด้าซึ่งตอนนี้ผมอยู่เนี่ยผมก็จะ ได้ขออนุญาตท่านที่อธิบดีที่จะอนุมัติให้ทำโครงการที่เรียกว่าศูนย์ศึกษานิติเศรษฐศาสตร์ที่นิด้าด้วยก็จะเอาบรรดานักเศรษฐศาสตร์นักกฎหมายที่จะเห็นความสำคัญของสองประเด็นนี้เข้าด้วยกันเนี่ยนะฮะมาศึกษาที่จะหาวิธีการที่จะเอาความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ไปช่วยนักกฎหมายในการที่ทำงานด้านกฎหมายนะก็ต้องขออนุญาตที่จะเรียนเท้าความทั้งทั้งสองประเด็นนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้มีความสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องที่เราพูดกันวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับนโยบายประชานิยมกับวินัยทางการเงินการคลังอาจารย์สถิตเองได้พูดถึงการสร้างวินัยทางการเงินการคลังของประเทศเราซึ่งผมถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในในในภูมิภาคนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตถือโอกาสที่จะแจ้งให้ทราบด้วยนะครับว่าไอ้คำว่าวินัยทางการเงินการคลังที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย